โปร่งใสเข้าใจปัญหาพร้อมรับใช้ประชาชน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งนายก อบต. และสมาชิก อบต. กลุ่มรวมใจพัฒนาโดยการนำของนายสะดวก นาหิรัญ ขอส่งนายกฤษดา กิติกาขจร เบอร์ 1 เบอร์ 1 ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องบ้านหนองกาอีกครั้ง เพื่อการพัฒนาบ้านเรา ชุมชนของเราให้เจริญยิ่งไปกว่าเดิม เลือกสมาชิก อบต. ครั้งใหม่ โปรดเลือก นายกฤษดา กิติกาขจร เบอร์ 1 เบอร์ 1 นายกฤษดา กิติกาขจร ประวัติการทำงาน อดีตสมาชิก อบต. สองสมัย จริงจังและจริงใจในการแก้ไขปัญหา กล้าคิดกล้าทำ บริหารงานด้วยความโปร่งใส ยุติธรรม รับฟังทุกปัญหา วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เข้าคูหา กาเบอร์ 1 เลือกเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 นายกฤษดา กิติกาขจร มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน คนบ้านหนองกาของเรา ประสานการทำงานกับทุกฝ่าย เพื่อความเจริญก้าวหน้าของหมู่บ้านเรา รู้งาน รู้ปัญหา ไม่ต้องลอง ทำได้เลย นายกฤษดา กิติกาขจร จริงจังและจริงใจ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องบ้านเรา โปรดเลือกเบอร์ 1 นายกฤษดา กิติกาขจร ขอโอกาสในการทำงานอีกครั้งอย่างต่อเนื่อง จริงใจอาสา ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้อง 28 พฤศจิกายนนี้ เข้าคูหา เลือกเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 เลือกเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 นายกฤษดา กิติกาขจร เบอร์ 1 อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ โปรดไว้วางใจ เลือกนายกฤษดา กิติกาขจร มาเป็นสมาชิก อบต. เลือกเบอร์ 1 โปรดกาเบอร์ 1 เลือกเบอร์ 1 โปรดกาเบอร์ 1